ถอดรองเท้าแล้วตอนนี้เอาจริงแล้วครับตอนนี้ สีฟ้าได้กี่เหรียญทองแล้วเมื่อกี้ชนะไหมคิดว่าชนะไหม
ไม่
เป็นคุณผู้ปกครองด้วยเป็นคุณครูด้วยเมื่อกี้สีเหลืองได้ที่เท่าไหร่ครับ
ที่หนึ่งค่ะที่หนึ่ง
โอ้สีเขียว นี่แข่งชักกะเย่อครับชักกะเย่อเอาแล้วครับตอนนี้โอ้ สีเขียวสีเขียวดึงดีกว่าตอนนี้เอาสีเขียวสีแดงดึงกลับมาเอายื้อกันยื้อกันเอายื้ออยู่ตอนนี้ธงยังอยู่ที่ตรงกลางสีเขียว สีเขียวตะไลแล้วสีแดงสีแดงโอ้โหสีแดงดึงไปดึงเอาสีเขียวดึงกลับสีเขียวไม่ยอมโอ้โหตอนนี้สีเขียวก็ไม่ยอมนะฉันไม่ยอมยอมได้ไงโอ้โห ตัวฉันก็ใหญ่ซ้อมมาขนาดนี้สีเขียว สีเขียวดึงไปยังไม่ถึงขีด ยังไม่ถึงสีเขียวดึงอยู่สีเขียวดึงโอ้โห สีเขียวชนะไปแล้วจะเป็นการแก้มือนะครับถ้าสีเขียวชนะอีกรอบหนึ่งสีเขียวจะ เข้าชิงไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดสีแดงชนะนะครับ สีต้องมาวัดกันอีกรอบหนึ่งตอนนี้เราก็มาลุ้นกันว่าสีเขียวจะม้วนเดียวจบหรือว่าสองม้วนครับเรามาดูกันดีกว่าครับ ใกล้ไปละเริ่มแล้วครับโอ้สีแดงสีแดงจะยอมหรือไม่ยอมสีแดงดึงสีแดงดึงอยู่เดินอยู่เดินอยู่ตอนนี้มาทางสีแดงหน่อยหนึ่งสีแดงบอกกูไม่ยอมสีเขียวบอกฉันไม่อยากเหนื่อยซ้ำสีเขียวกำลังดึงอยู่โอ้ตอนนี้สีเขียวดูหน้าก็รู้ดูหน้าสีเขียวไม่ยอมสีเขียวไม่ยอมจริงๆตอนนี้อยู่ตรงกลางอีกรอบสีแดงก็ไม่ยอมฉันบอกฉันจะต้องเอาอีกรอบหนึ่งสีแดงสีแดงสีเขียวจะอยู่ไม่อยู่สีเขียวอยู่ไม่อยู่สีเขียวเอามา
Okay.
มึงอย่าบังตรงนี้โอ้ โอ้สีแดงนะครับถอดรองเท้าแล้วตอนนี้เอาจริงแล้วครับตอนนี้ไม่ยอมครับดูหน้าครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูหน้ากันชัดๆนะครับเดี๋ยวจังหวะดึงกันนะครับ นี่ดึงเอาสีเขียวดึงมาแล้วสีเขียวดึงมาโอ้สีเขียวสีเขียวดึงดูดึงดูหน้าดูหน้าแต่ละคนโอ้ยดูหน้าสีแดงไม่ยอมสีแดงอันหลังเดินเอาสีเขียวสีเขียวดึงโอ้ยเดินสีเขียวเดินโอ้ยดูสีหน้าแต่ละคนดูโอ้โหเอาจริงเอาจริงแต่ละคนดูหน้าดูหน้าแต่ละคนโอ้โหสีเขียวดูหน้าโอ้ไม่ยอมไม่ยอมครับดูหน้าดูหน้าโอ้โหลังมายังอยู่ยังอยู่สีเขียวสีเขียวยังได้อยู่สีแดงสีแดงจะไม่ไหวแล้วสีแดงมีล้มลุกคลุกคลานโอ้โหสีเขียวชนะโอ้ดูหน้าโอ้ ฟ้ากับเหลืองฟ้ากับเหลืองตอนนี้ ยังไม่ยอมครับฟ้าดึงมาฟ้ายังนำอยู่ ดูคุณครูครับดูคุณครูโอ้ดึงสีเหลืองสีเหลืองเริ่มมาไม่อยู่
สีฟ้าดึงนิดนึงใช้ได้นิดนึงอีกนิดเดียวสีฟ้าโอ้ดึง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 โอ้ดึงตอนนี้ดึงอยู่ไม่อยู่สีเหลืองเอานอนไปแล้วนั่งไปแล้ว
นี่นะคุณแม่มาให้กำลังใจสีฟ้าสีฟ้าดึงอีกนิดเดียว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  ปี สีฟ้าชนะไปตอนนี้เรามาดูนะครับว่าสีฟ้าเนี่ยจะ อีกครั้งนึงจะชนะหรือเปล่าหรือว่าสีเหลืองจะตีตื้นขึ้นมาได้นะครับ วันนี้จะเป็นประเภทกีฬาล้วนๆนะครับวันนี้ที่สนามเทศบาลนราธิวาสนะครับอันนี้สนามเทศบาลใช่ไหมครับ เรามาดูนะครับ อ้าวดึงแล้วนะครับตอนนี้ดูว่าใครจะนำนะครับดูจากเชือกดูสีฟ้าสีฟ้าดึงกันอยู่สีฟ้ามีโอ้นี่ฮะสีเหลืองก็ไม่ยอมสีเหลืองก็ดึงอยู่ดึงอยู่แต่ดึงจะเอาไม่อยู่แล้วสีเหลืองสีเหลืองจะดูไม่อยู่ดึงเอาสีฟ้าดูสีฟ้าสีฟ้าดึงกันถอยดูโอ้โหตัวคนข้างหน้าคนข้างหน้านะฮะเอาจริงยอมไม่ยอมไม่ยอมดึงกลับมาโอ้โห ตอนนี้สีเหลืองสีเหลืองก็ไม่ยอมสีฟ้าก็ไม่ยอมโอ้โหตอนนี้สูสีมากครับสูสีมากเลยไปด้านสีฟ้านิดนึงครับตอนนี้สีฟ้ากำลังดึงอยู่สีเหลืองมันจะเริ่มอ่อนแรงแต่ยังยอมไม่ได้ครับตอนนี้
เหลืองก็ยังสู้อยู่นะครับแต่ฟ้ายังไม่ยอมหัวดึงหัวเต็มคอมเมนต์ครับตอนนี้สีฟ้าดึงมาอีกนิดเดียวจะถึงอยู่แล้วครับแต่ยังเหลืองไม่ยอมเหลืองยังไม่ยอมครับนี่อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เหมือนเหลืองจะเริ่มถอดใจแล้วปล่อยไปดีกว่าให้สีฟ้าไปชิงเลยครับโอ้โห สีฟ้าเข้าชิงครับวันนี้สีฟ้าได้กี่เหรียญทองแล้วสีฟ้าได้กี่เหรียญทองแล้วเมื่อกี้
2 3
2 หรือ 3ตอนนี้สีฟ้าได้กี่เหรียญทองแล้วรู้ไหมวิ่งเมื่อกี้ป.2 ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายสีฟ้าที่1หมดเลย
2แล้วก็ชักกะเย่อสีฟ้าเป็น
ชักเกยอร์นี่ยังต้องแข่งอีกรอบหนึ่งต้องไปดวลกับสี
ตอนนี้ชมวิ่งผลัดก่อนนะป
อะไรแล้ว
.2 นะคะ
สีเหลืองไหม
เดี๋ยวอีกสักครู่เตรียมนักกีฬานะคะ 50
เขียวเขียว
สีเขียว
เมตรป .2 ชายหญิงที่เต็นท์เพื่อรับ
อ๋อ
2 เหรียญทอง
เหรียญค่ะที่ชนะการแข่งขันเมื่อกี้นะคะ
โอเคนี่ตอนนี้กำลัง
3ทีมค่ะ รอเลยนะคะที่เต็นท์ครัวนีเนาะนะคะ
วิ่งลาเดี๋ยววิ่งเดี๋ยวเราไปดู 150 เมตรต่อวิ่ง50 เมตรก่อนนะ
50 เมตรป .2 รอที่เต็นท์
โอเค พี่ฟีนไปเชียร์เพื่อนๆด้วยนะอย่าลืมนะ
ครัวนีเนาะเลยค่ะ
มั่นใจไหมมั่นใจไหม มั่นใจเหรอชนะไหมคิดว่าชนะไหม
ไม่
<laughs> สีฟ้ากับสีแดงนะครับตอนนี้สีแดงบอกไม่มั่นใจว่าจะชนะไหมแต่เรามาดูสีฟ้ากันครับสีฟ้าเริ่มเอาไม่อยู่แล้วดูคนหลังท้ายครับดูคนหลังท้ายครับโอ้โห ดูคนหลังท้ายครับโอ้โหเริ่มหน้าเริ่มเอาไม่อยู่แล้วสีแดงดึงมาแล้วสีแดงโอ้โหสีแดงตัวเท่าๆกันนะครับสีแดงตัวเท่าๆกันสีแดงดึงอยู่นะครับสีฟ้าเอาไม่อยู่แล้วสีฟ้า เอาไม่อยู่ไปแล้วครับตอนนี้ สีฟ้าจะแก้มือได้ไหมนะครับตอนนี้เราดูสีแดงครับโอ้โหดูสีแดงสีแดงไม่ได้ดึงเฉพาะเด็กนักเรียนนะครับคุณครูก็ดึงด้วยนะครับดูนะครับโอ้โห
สีฟ้าจะยอมหรือไม่ยอมครับสีฟ้ากำลังดึงอยู่นะตอนนี้ สีฟ้าเอาไม่อยู่นะตอนนี้สีฟ้ากำลังดึงกลับมาสีฟ้าเอาโดนสีแดงดึงขึ้นตอนนี้สีแดงโอ้โหสีแดงโอ้โหดูหน้าสีแดงสีแดงเอาชนะสีแดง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 
โอ้สีแดงเข้าแชมป์ไปเลยครับโอ้โหมาพร้อมมากครับสีแดงต้องอยู่ตรงเส้นชัยจะได้รู้ชัดเจนเลยเดี๋ยว นะครับได้นะครับ มาแล้วมาแล้วนะครับเด็กวิ่งมาแล้วนะครับโอ้โหปวดมาแล้วนะครับสีไหนนำหน้าอยู่ดูดูดูเราดูว่าใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วสีอะไรสีเหลืองสีเขียวสีโอ้โห เหลืองที่หนึ่งอีกแล้วครับ สีฟ้านำครับตอนนี้สีฟ้านำสีฟ้านำแล้วสีฟ้า สีฟ้าไปแล้วสีฟ้าที่หนึ่งวิ่งไปไปสีเหลืองเอาสีเหลืองสีแดงสีเขียว โอ้สีฟ้านำแล้วสีฟ้านำโด่ง สีฟ้านำ โอ้ เอาคนที่สามครับตอนนี้ใครจะยื่นไม้กันก่อนครับดูใครจะยื่นไม้ก่อนสีฟ้าไปเลยวิ่งเลยเอาวิ่งวิ่งเอาวิ่ง เอาสีฟ้ากับสีเหลืองไปตอนนี้สีเขียวโอ้วิ่ง
มาแล้ว
โอ้ตอนนี้วิ่งแล้วครับ
แดงเขียวนะคะนำอยู่ตอนนี้นะคะ โอ้ เร็
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วเอาสีแดงสีเขียว
ว เขียวนำไป
สีเหลืองหลังสุดนะครับตอนนี้โอ้
โอ้
วิ่งไปแล้วครับ
เขียว
สีฟ้าจะล้มไม่ล้ม
เขียวเขียวเหลืองฟ้าค่ะ
วิ่งแล้วครับ
มาแล้วนะคะป .2 โอ้
มาแล้วมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วสีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองมาแล้วมาแล้วสีเหลืองสีเหลืองโอ้สีเหลืองสีฟ้าสีฟ้าที่หนึ่งโอ้ โอ้ ตอนนี้สีฟ้ากับสีเขียวครับดูสีมาสีฟ้าสีเขียวเรามาดูกันวัดกันอยู่ที่เส้นชัยนิดเดียว โอ้ยสีฟ้าตัวเล็กกว่าแต่ว่าเร็วกว่านะครับโอ้โหดูไม่ทันนะครับนะโอ้โหสีฟ้าสุดยอดยิงกะลีกะลีเป็นกะลีโอ้โหครับตัวเล็กแต่ใจใหญ่ครับสีเขียว <laughs> อันนี้ผู้ปกครองมาเชียร์เหรอครับ
ใช่ค่ะมาตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
มาเชียร์เป็นไงบ้างครับ แล้วลูกมาเล่นด้วยไหมครับ
ลูกไม่เล่นลูกเล่นที่โรงเรียน
อ๋อเล่นที่โรงเรียนพรุ่งนี้นะครับไม่ได้เล่นกีฬาวันนี้ <laughs> นี่คุณครูหรือคุณแม่ครับมาผู้ปกครองครับอ๋อคุณครูนะครับ
นี่คือผู้ปกครอง
อ๋อเป็นคุณผู้ปกครองด้วยเป็นคุณครูด้วย เมื่อกี้สีเหลืองครับที่เท่าไหร่ลูกเมื่อกี้สีเหลืองได้ที่เท่าไหร่ครับ
ที่หนึ่งค่ะที่หนึ่ง
ที่หนึ่งจากไหน
ที่หนึ่ง
จากหลังครับ
ที่หนึ่งจากหน้า
อ๋อตอนนี้เป็น4x50นะครับของปอไหนครับนี่ปอไหนฮะป.2อ๋อ วิ่งมาแล้วนะครับตอนนี้ สีอะไรนำอยู่ครับเรามาดูกันครับสีอะไรนำอยู่ครับตอนนี้สีแดงนะครับสีฟ้าโอ้สีฟ้าวิ่งเร็วมากสีฟ้ากวดมาแล้วครับสีฟ้ามาเลนในนะครับสีฟ้าอยู่นู่นหนึ่งวิ่งกลับมาแล้วสีฟ้านำก่อน
ตอนนี้สีฟ้าวิ่งมาแล้วครับดูสีฟ้าวิ่งมาทางไหนดูหรือเปล่าเพื่อนวิ่งหาเพื่อนหรือเปล่าสีฟ้าวิ่งมาไหนสีอะไรดำอยู่ตอนนี้สีฟ้าดำไปก่อนเพื่อนสีฟ้ากับสีเขียวฟ้าวิ่งหน้าดำมาแล้วฟ้าวิ่งหน้าดำมากับสีเขียวโอ้โหวิ่งหน้าดำแต่ก็ยังรักเธอสีฟ้า
สีฟ้าก้าวเส้นชัยอีกแล้วที่สีเขียว สีเขียวนะครับโอ้โห ฟ้าชนะอีกแล้วครับวันนี้ฟ้านำไปหลายรายการแล้วครับโอ้4x100นะครับตอนนี้โอ้โห สีอะไรนำอยู่โอ้ตอนนี้สีแดงกับสีเขียวครับนำอยู่ โอ้สีฟ้าตัวเล็กมากรอดูครับโอ้วิ่งออกมาแล้วโอ้มีมองเพื่อนสีแดงสีแดงสีแดงที่หนึ่งสีไหนที่สองอ้าวดูไม่ออก โอ้ตอนนี้สีเขียวตอนนี้ โอ้สีเขียว โอ้ ตอนนี้นะครับกรีธา400 เมตรนะครับตอนนี้ออกตัวมาแล้วครับตอนนี้
100 เมตร100 เมตร
ต้องเธอเฮ้ยเธอดีๆเธอดีๆเธอดีๆตอนนี้โอ้วิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งมาโอ้โอ้โอ้สีฟ้าสีฟ้าสีเหลืองสีเหลืองอยู่ที่หนึ่งสีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง
เหลือง
ฟ้าได้ที่สามโอ้เหลืองกับแดงตอนนี้เหลือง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 นำได้เหลืองนำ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 เหลืองที่หนึ่งแดงที่สองฟ้าที่สามเขียวที่สี่ครับโอ้สีเหลืองวิ่งนะครับ ได้ที่เท่าไหร่พี่ดาวเมื่อกี้
ยกมือเลย
โอ้ได้ที่หนึ่งเลยเหรอโอ้4 คูณ 100เมื่อกี้ใช่ไหม ใครอยู่ไม้หนึ่งใครอยู่ไม้หนึ่ง
ไม้หนึ่ง
พี่ดาวคือไม้สองโอ้ไม้สาม และไม้สุดท้ายโอ้เหมือนไม้ที่สามเหมือนจะหมดแรงเมื่อกี้โดนสีฟ้าแซงเมื่อกี้ไม้ที่สาม
ไม้ที่สามนี่ไม่ใช่จะหมดเลยนะ ตื่นเต้นตั้งแต่ยังไม่วิ่งค่ะ
อ๋อตื่นเต้นแต่ยังไม่วิ่ง ก็ดีที่ว่าไม้สี่นี่คือเขาวิ่งเร็วอยู่ไม้หนึ่งไม้สองไม้สามไม้สามช้านิดนึงแต่ว่าก็ยังได้อยู่ครับ โอ้ก็ไม่เป็นไรได้เหรียญทองเนาะ นู่นไปดูเหรียญทองครับโอ้ ผู้ชายก็ได้ที่หนึ่งเหมือนกันเหรอโอ้แสดงว่ารอบเที่ยงนี่คือสีเหลืองฟาดที่หนึ่งมาเรียบเลย
โอ้ my God.